การจากไปอย่างน่าสลดใจของโรเบิร์ต แวดโล ชายที่สูงที่สุดตลอดกาล เมื่อเวลา หนึ่งนาฬิกาสามสิบนาทีของวันที่ สิบห้า กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบสาม ขณะที่เขาหลับ เขามีอายุเพียง ยี่สิบสอง ปี สาเหตุการเสียชีวิตเกิดจากแผลผุพองที่ข้อเท้าขวา ซึ่งเกิดจากเหล็กค้ำยันที่ไม่พอดี ซึ่งเขาสวมเพื่อรองรับขา โดยความสูงของเขาวัดได้ แปดฟุต สิบเอ็ดจุดหนึ่ง นิ้ว หรือ สองจุดเจ็ดสอง เมตร และหนัก สี่ร้อยสามสิบเก้า ปอนด์ หรือ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า กิโลกรัม โรเบิร์ตมีเท้าที่ใหญ่ที่สุดเท่าที่เคยมีมา เขาสวมรองเท้าขนาด สิบแปดจุดห้า นิ้ว หรือ สี่สิบเจ็ด เซนติเมตร ซึ่งนับว่าโชคไม่ดีเลย เนื่องจากความสูงและน้ำหนักที่มากเกินไป เขาได้รับบาดเจ็บที่เท้าตลอดชีวิต และต้องไปพบแพทย์ที่โรงพยาบาลบาน ในเซนต์หลุยส์ รัฐมิสซูรีหลายครั้ง โดยขณะที่โรเบิร์ตอายุ สิบสี่ ปี เขาถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลหลังจากหกล้มกลางถนนขณะเล่นกับเพื่อนๆ พบกระดูกสองชิ้นที่เท้าของเขาหัก และต่อจากนั้น โรเบิร์ตจำเป็นต้องสวมเครื่องรัดข้อเท้า เพื่อรองรับขนาดที่ใหญ่โตของเขา เมื่ออายุ สิบเจ็ด ปี โรเบิร์ตเข้ารับการรักษาในโรงพยาบาลเป็นเวลา แปด สัปดาห์ เนื่องจากการติดเชื้อที่เกิดจากแผ่นรองรองเท้า ที่ออกแบบมาเพื่อรองรับส่วนโค้งของเท้า ในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า ดอกเตอร์ชาล ฮัมเบิร์ต เจ้าหน้าที่ชันสูตรศพ และแพทย์ที่เคยศึกษาเรื่องความใหญ่โต ได้ไปเยี่ยมเพื่อตรวจโรเบิร์ตวัย สิบแปด ปี ฮัมเบิร์ตจดบันทึกไว้ในรายงานของเขาว่า โรเบิร์ตมีปัญหาเกี่ยวกับการสัมผัส ความเจ็บปวด และอุณหภูมิที่เท้าของเขา เขาไม่รู้ถึงรอยย่นของเท้า หรือสิ่งแปลกปลอมในรองเท้าจนเกิดแผลผุพอง การมีเท้าที่ใหญ่ที่สุดในโลกไม่ใช่แค่ความเจ็บปวด แต่ยังมีราคาแพงอีกด้วย โรเบิร์ตในวัย ยี่สิบ ปีเริ่มออกทัวร์ร่วมกับบริษัทรองเท้านานาชาติ ซึ่งจัดหารองเท้าที่สั่งทำพิเศษให้กับเขา โรเบิร์ตและพ่อของเขาเดินทางเยี่ยมชมเมืองต่างๆเพื่อโปรโมทรองเท้าของบริษัท อย่างไรก็ตาม บางช่วงของการทัวร์ โรเบิร์ตป่วยหนักหลังจากขี่ม้าในขบวนพาเหรด เขากลับมาที่ห้องพักด้วยอาการไข้ และมีแผลผุพองที่ติดเชื้อที่ข้อเท้าขวา ซึ่งเป็นผลมาจากเหล็กค้ำยันที่เพิ่งติดตั้งใหม่ เกิดการเสียดสีผิวหนังของเขา โรเบิร์ตไม่ทราบถึงบาดแผลเนื่องจากขาดความรู้สึกในส่วนปลายของร่างกาย เขาปฏิเสธที่จะไปโรงพยาบาล โรเบิร์ตก็เข้ารับการรักษาโดยแพทย์ จะได้รับการผ่าตัดฉุกเฉินและการถ่ายเลือด อาการของโรเบิร์ตก็แย่ลงเรื่อยๆ เขาเงียบและมีอุณหภูมิที่สูงมาก โรเบิร์ตได้พูดคุยกับพ่อแม่เป็นครั้งสุดท้าย ชายหนุ่มวัย ยี่สิบสอง ปี ที่ต้องนอนป่วยบนเตียง แสดงความเศร้าที่ไม่สามารถเข้าร่วมงานเฉลิมฉลอง วันครบรอบแต่งงานสีทองของปู่ย่าตายายได้ในสิ้นเดือน คืนนั้นโรเบิร์ตเผลอหลับไปและไม่ตื่นขึ้นมาอีกเลย ร่างของโรเบิร์ตถูกนำกลับไปที่อัลตัน อิลลินอยส์เพื่อจัดพิธีฝังศพ โดยโลงศพเหล็กขนาด สิบฟุตเก้านิ้ว หรือ สามจุดสองแปด เมตร มีน้ำหนักมากกว่า หนึ่งพัน ปอนด์ หรือ สี่ร้อยห้าสิบสาม กิโลกรัม ที่สร้างขึ้นเป็นพิเศษและต้องใช้ผู้คนขนสัมภาระอย่างน้อย สิบหก คน ในการขนย้าย โดยพิธีศพของเขาเปิดให้ผู้คนได้เห็นร่างเขาเป็นเวลา สองวันสองคืนติดต่อกัน และเมื่อวันที่ สิบเก้า กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้ แปดสิบสาม ฝูงชนจำนวนมาก ราวประมาณ หนึ่งพัน คน มีการไว้อาลัยโดยการชักธงครึ่งเสา และปิดกิจการในท้องถิ่นทั้งหมดชั่วคราว โรเบิร์ตถูกฝังในสุสานโอ๊กวูดในอัปเปอร์อัลตัน ศิลาจารึกเขียนว่า แอตเรด คาดว่ามีคน สามหมื่นสามพันสองร้อยเก้าสิบห้า คนดูร่างของโรเบิร์ต หรือเข้าร่วมงานศพ คุณสตีเปอร์ ผู้อำนวยการสถานจัดงานศพกล่าวว่า พรมทั้งหมดต้องถูกรื้อออก เนื่องจากพรมหมดเพราะมีผู้มาเยี่ยม นอกจากนี้ หลุมฝังศพของโรเบิร์ตยังถูกปิดผนึกด้วยคอนกรีต เพื่อป้องกันใครก็ตามที่พยายามจะขุดศพของเขา ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบห้า รูปปั้นทองสำริดขนาดเท่าของจริงถูกสร้างขึ้นในบ้านเกิดของเขา ซึ่งทำให้อัลตันไจแอนท์เป็นอมตะตลอดกาลจนถึงทุกวันนี้ โรเบิร์ต แวดโลยังคงเป็นมนุษย์ที่สูงที่สุดเท่าที่เคยมีมา และประวัติของเขาจะถูกจารึกไว้ตราบนานเท่านาน เขาจะถูกจดจำว่าเป็นวิญญาณที่อ่อนโยนที่เอาชนะความทุกข์ยากมหาศาล และนำความสุขมาสู่ทุกคนที่ได้พบเขา หากชอบคลิปนี้ อย่าลืมแชร์ ถูกใจ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจ ค้นหาสาระน่ารู้มาเล่าสู่กันฟังในครั้งต่อไป สวัสดีครับ